Week ที่แล้วส่งมาแบบนี้สัปดาห์หน้าผมลุ้นลงต่อครับ ทั้งสัปดาห์ผมลุ้นลงต่อแต่จะมาให้ทันไหมล่ะ ประเด็นคือจะมาให้ทันไหมล่ะ ทันอะไร ทันวันพุธ แต่ถ้าเกิดว่าวันพุธไม่ทันจริงๆ ทั้งสัปดาห์ผมก็ยังลุ้นมาเอาเป้านะ ทั้งสัปดาห์มันอาจจะมาวันพฤหัสหรือวันศุกร์ก็ได้ นะครับ นะเพราะนั้น ต้องบอกว่าแผนของสัปดาห์หน้ายังค่อนข้างหนัก ไปทางฝั่ง short มากกว่า ใช้หาจังหวะการยก short ไปก่อนแต่ว่าก็จะมีเกณฑ์ว่าห้ามเกิน 3,600 โทษ 3,360 แค่นั้นเอง ตอนนี้เริ่มเห็นการฟอร์มตัวทำโครงสร้างในฝั่งลงอยู่นะครับก็ค่อยๆไล่ไปครับ ค่อยๆจับจังหวะกันไปอ่ะภาพ week นะครับอย่างที่ผมบอกว่าสัปดาห์หน้าผมลุ้นลงนะครับทั้งสัปดาห์คือลุ้นลงแต่ advance กว่านั้นขึ้นไปนิดนึงคือขอลงภายในวันพุธ นะครับเพื่อจะส่งให้เดือน ปิด doji ด้วยนะครับก็ advance ขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าวันพุธไม่มาก็ยังมีเวลาทั้งสัปดาห์นะครับที่จะลุ้นได้นะครับตอนนี้แนวรับของ week ผมมองเอาไว้บริเวณ 3,150 ครับถึง 3,100 ครับเป็นแนวรับบริเวณนี้ครับ โอเคไหม แต่ถามว่า เล่นหรือเปล่าก็แล้วแต่คนนะก็แล้วแต่ชอบแล้วกันถ้าเกิดคิดว่าอยากจะสวนที่สัก 3,100 ไม่สวนหรอกตามเทรนด์แหละ ย่อซื้อถ้าเกิดพูดในบริบทของ week นะครับผมต้องบอกก่อนออกตัวก่อนว่านี่คือบริบทของ week มันคือการย่อซื้อ แต่ผมไม่เล่น week แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่น week ก็ถือว่าเป็นโอกาสถ้ามาถึงนะครับก็เป็นโอกาสถ้ามาถึงถ้าเกิดว่าไม่มาก็ปล่อยไปก่อน นะครับไม่มาก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างแพงนะครับกรอบการเคลื่อนตัวตรงนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างจะแพงมากๆอยู่แล้วการเคลื่อนตัวหลักกรอบหลักตั้งแต่ตรงนี้แล้วผมก็ไม่เล่นแล้ว ขึ้นมา 2,600 ผมก็ไม่เล่นแล้วอยู่ในจุดที่แพงแล้ว นะก็ตอนนี้ผมกำลังลุ้นกลับมาทดสอบบริเวณนี้อยู่นะครับซึ่งถามว่าไอ้แนวรับตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมค่อนข้างที่จะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ค่อนข้างที่จะลุ้นมาเอาเป้านี้นะครับค่อนข้างจะลุ้นมาเอาเป้านี้โดยเฉพาะ4ชั่วโมง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่วีคแปะไว้ก่อนทีนี้ถามว่าสมมุติหลอกกันเลย ไม่ลง ไปได้ไหมนี่ครับนี่คือ 4,000 ครับ 423.6% ครับเป้าวีคครับ อาจจะไปเลยก็ได้ แต่ให้มันมา3150ถามว่าแล้วยังมีโอกาสไหมสำหรับ 4,000 ก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าลง3150แล้วไม่มีโอกาส 4,000 ก็ต้องบอกว่ายังมีจนกว่าที่ week จะกลับตัว week จะกลับตัวยังไงล่ะพฤติกรรมการกลับตัวของ week อาจจะทดสอบบริเวณ3150แล้ว sideway ไปก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดมันแทงลงอันนี้คือจบ 4,000 ไม่ต้องคุยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway ไปแล้วมันเอาอยู่ นะครับแล้วมันเอาอยู่ แล้วเบรกบน อย่างเงี้ยค่อยไปลุ้น 4,000 โอเคไหมนี่คือกรณีถ้ามา3150ก็คือขึ้นแบบช้าหน่อยก็ยังขึ้นอยู่ นะครับเพราะนั้น3150จะยังเป็นเกณฑ์นะครับในส่วนแบ่งที่จะขึ้นหรือจะลงเท่านั้นเอง นะก็ยังไม่ได้ถึงกับว่า week เป็นขาลงนะครับทั้งเดือนทั้ง week ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่แต่ผมกำลังลุ้นเล่นกันกับก็คือในส่วนของ day เท่านั้นเองก็คือการพักฐานกลับลงมานะครับทีนี้ผมก็มามองนี่แหละก็คือการพักฐานของ week กลับมา retest บริเวณ 3,150 นี่คือสิ่งที่ลุ้นอยู่ ก็แค่นั้นเอง เพราะนั้นการเล่นชุด short ชุดนี้ ไม่ได้เล่นในบริบทที่เป็นการลุ้นของการลงนะครับเป็นการลุ้นการพักฐานของ week เท่านั้นแต่ว่า day ก็คือลุ้นลงแหละแต่ลงมาที่บริเวณแนวรับ week นั่นคือสิ่งที่กำลังทำ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวัง นิดนึง ก็คือ ชุดนี้เท่ากับ พัก ของ week สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ อาจ จะ เป็น sideway down ทำไมต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าพฤติกรรมของ sideway down มันจะมีบริบทของพฤติกรรมอยู่ ก็คือความผันผวนก็คือการลงที่ลงไม่ได้แข็งแรงแต่ลงด้วยการผันผวนก็คือเหวี่ยง เหวี่ยงมากๆแบบเนี้ยอันนี้เรียกว่า sideway down เพราะนั้นยังคงต้องระวังครับ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราขนาดว่าลงไป3150ให้เราง่ายๆก็ได้ มันอาจจะเหวี่ยงขึ้นมาสักขาหนึ่งแล้วค่อยลง ได้ไหมได้ อันนี้มองในเชิงโครงสร้าง นี่ก็ยังมีความเป็นไปได้ นะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าอันนี้แหละถ้าเกิดว่ามันจะยกสูง แล้วมันไปไม่รอดสมมติมันยกสูงขึ้นมาแล้วมันกลับตัวอีกขาหนึ่ง มันก็จะมาเข้าในบริบทที่ว่า4ชั่วโมงก็จะเป็นยกขาแบบนี้ ยกขาสูงก็คือบริเวณ3440แล้วแทงกลับลงมาพอแทงกลับลงมาก็จะเอาเป้าแค่ 3,200 ผมจะไม่ไปลุ้นถึงนี่ละไม่ไปลุ้นถึงนี่ละจะลุ้นแค่นี้พอ นี่คือบริบทถ้ายกขาสูง แล้วถามว่าใครจะรู้ไหมจะยกขาสูง ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้อนาคต ว่าจะยกขาสูงไหม เพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะยกขาสูงแล้วลงก็คือหลุด 3360 ขึ้นมานะครับ ซึ่งโซนจริงๆอ่ะเอาง่ายๆว่าโซนเนี้ยยังเป็นโซนกลับตัวที่จะไปหาจังหวะ short ได้ แต่ถ้าเกิดว่า4ชั่วโมงมันหันหัวเร็วๆแบบนี้ ตอนเนี้ย4ชั่วโมงมันก็จะกลายเป็นขึ้นถูกไหมเพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดจะไปรอ short จริงๆก็อาจจะให้มัน sideway ข้างบนไปก่อนแล้วก็แทงลงแล้วก็ค่อยมาไล่ มันอาจจะเป็นการ sideway ในแบบนี้ก็ได้ เพราะนั้นนั่นคือแผนสำรองที่ผมก็อาจจะมองติดไว้อยู่บ้างแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่เกิดสิ่งนี้เพราะนั้นเมื่อยังไม่เกิดสิ่งนี้ตอนนี้สิ่งที่ผมยังลุ้นอยู่ก็คือการลงมาเอาเป้าข้างล่างเลยนะครับซึ่งถ้ามองจาก day เองก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้แหละ นะครับ high เดิมสวิงเดิมตรงนี้แหละที่ลุ้นกันอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น ถามว่าสัปดาห์หน้าผมก็ยังลุ้นมาทางนี้แต่ถ้าเกิดว่ามองกันวันจันทร์ด้วยสัญญาณของแท่งเทียนก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่ามันแทงขาคู่มาแล้วเนี่ย แทงหางคู่มาแล้วเนี่ยอาจจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อน ถ้าหลุดกรอบ3360นะครับถ้าหลุดกรอบ3360ให้ระวังว่า day จะกลับไปวิ่งแข็งแรงด้วยอันนี้ในมุมหนึ่งของโครงสร้างราคาเพราะว่า day มันก็ยัง ค่อนๆไปทางขึ้นอยู่ นะครับทำไมค่อนๆไปทางขึ้นผมเห็นสัญญาณของการอ่อนแรงอะไรบางอย่าง อยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบ เป็นขาลงอ่ะ แค่เป็นสัญญาณที่แบบรู้สึกว่าอาจจะเข้าสู่โหมดของการ sideway ได้ day อาจจะจบรอบการวิ่งแล้วไปพักฐานได้ แต่มันยังไม่ชัดไงผมก็เลยยังไม่ได้พูดอาจจะ sideway แค่นี้ ก็ได้หรืออาจจะทำทรงแบบนี้ ก็ได้ ตอนนี้เริ่มเห็น day อ่อนแรงอยู่บ้างแต่อย่างที่บอกว่ายังไม่ชัดขอยังไม่อธิบายแล้วกันยังเป็นแค่รู้สึกว่า แค่ sense เฉยๆ นะแค่แบบรู้สึกว่าเอ้ยทรงนี้เคยเห็นนะอะไรอย่างนั้นนะแต่ยังไม่ชัดเดี๋ยวชัดแล้วบอกอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะนั้นในมุมนี้ก็มีความเป็นไปได้เพราะนั้นถามว่าถ้าหลุด ถ้า4ชั่วโมงหรือราคาหลุด3360ขึ้นมาควรจะไปรีบ short ไหม ผมบอกเลยว่าอย่ารีบ short นะครับบอกแล้วว่าอย่ารีบ short ถึงแม้ว่าผมจะมองว่าเอ้ย334 3440จะมีต้านสุดท้ายใช่ไหมแต่อย่ารีบไปสวนให้รอภาพเล็กมันกลับตัวก่อน ภาพเล็กกลับตัวแล้วกลับมาเอาเป้าด้านล่างอันนี้ค่อยทำ อย่าไปสวน โอเคไหม